สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง chaiyarat Channel ครั้งนี้ขอนำเสนอเหรียญย้อนยุครุ่นมงคลถาวรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื้อนวสัมฤทธิ์ชนวนแผ่นยัน ซึ่งเนื้อนวสัมฤทธิ์ชนวนแผ่นยันนี้จะพิเศษกว่าเนื้อสัมฤทธิ์ชนวนแผ่นยันเนื้ออื่นๆ โดยผู้จัดสร้างได้เพิ่มชนวนมวลสารเหรียญพระเกจิคณาจารย์ต่างๆเข้าไปหล่อหลอม รวมกับชนวนมวลสารตั้งต้นที่ได้แก่พระชัยเชียงรุ้งหลวงพ่อสวงวัดนาอุดม พระเศียรและพระบาทของพระพุทธรูปที่ชำรุดที่หลวงพ่อกวยท่านได้มอบไว้ให้ รวมถึงชนวนมวลสารและแผ่นยันต่างๆ และเหรียญพระเกจิคณาจารย์ต่างๆที่ผู้สร้างได้เพิ่มเติมเป็นชนวนมวลสารในเนื้อนวสัมฤทธิ์ชนวนแผ่นยันมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เหรียญหลวงพ่อวอนหรือหลวงปู่วอนวัดโพแก้ว นพคุณจังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยเหรียญรุ่นนี้มีสองพิมพ์มีพิมพ์เต็มองค์และพิมพ์ครึ่งองค์และเหรียญรุ่นนี้ มีพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงร่วมปลุกเสกหลายรูปรวมถึงหลวงพ่อกวยชุตินทโรก็ได้รับนิมนต์ร่วมปลุกเสกในเหรียญรุ่นนี้ด้วย สอง เหรียญหลวงพ่อปรงหรือหลวงปู่ปรงวัดธรรมเจดีย์จังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สาม เหรียญปลอดภัยหลวงปู่ครูบาอินอินโทวัดฟ้าหลั่งจังหวัดเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่ เหรียญหลวงปู่ป่วยหรือเหรียญหลวงพ่อกวยชุติธโรเสกสองร้อยสิบหกองค์จังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ห้า เหรียญหลวงปู่กวยหรือเหรียญหลวงพ่อกวยดับไฟใต้จังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และยังมีเหรียญพระเกจิคณาจารย์อื่นๆอีกหลายเหรียญ ซึ่งผู้สร้างได้นำมาผสมและหล่อหลอมเป็นชนวนมวลสารเนื้อนวสัมฤทธิ์ชนวนแผ่นยันนี้โดยเหรียญพระเกจิคณาจารย์ต่างๆนั้นด้านหลังเหรียญจะเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้าทุกเหรียญ
สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนทุกท่าน เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง chaiyarat Channel นะครับ ในครั้งนี้ ผมก็จะนำมานำเสนอ เหรียญย้อนยุครุ่นมงคลถาวร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื้อนวสัมฤทธิ์ชนวนแผ่นยันนะครับ ทีนี้เรามาดูเหรียญจริงกันเลยนะครับ จากที่เห็นกันนะนี่คือเหรียญจริงนะครับ เนื้อนวสัมฤทธิ์ชนวนแผ่นยันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เนื้อที่เป็นเนื้อสำริดนะครับ ก็จะมี โค้ดนะครับ อยู่ด้วยอยู่ด้วยกันสามโค้ดนะครับ ก็จะมี โค้ดตอกสองโค้ด โค้ดปั๊มหนึ่งโค้ดนะครับ โค้ดตอกก็คือ โค้ดหนุมาน นะครับ กับโค้ดยันมังกุฎพระพุทธเจ้าโค้ดปั๊มก็จะมีโค้ดยันที่อยู่ ใต้องค์หลวงพ่อนี่นะครับ เราก็มาดูความ คมชัด นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกบอกไว้ตลอดนะครับว่าถ้าเป็น เนื้อ สำริดต่างๆนะครับ สามเนื้อนะครับสำริดเหลือง ชนวนแผ่นยันสำริดแดงชนวนแผ่นยันแล้วก็ นวะสำริดชนวนแผ่นยันเนี่ยโค้ดหนุมาน จะอยู่ ฝั่งซ้ายของหลวงพ่อ โค้ดยันมงกุฎพระพุทธเจ้าจะอยู่ฝั่งขวา ของหลวงพ่อนะครับฝั่งขวามือหลวงพ่อนะครับ อ่า นี่เรามาดูถึงความคมชัดกันผมจะซูมให้ดู เนี่ยซูมนะครับยังไม่ได้ลงกล้อง เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมครับ ตาเป็นเม็ดนะฮะ เปลือกตาคม นะครับ ความคมชัดนะครับ ตัวหนังสือ ตัวหนังสือนี่ก็สำคัญนะครับ ผิวเรียบตึงนะ เห็นเป็น เสี้ยนเสี้ยน หรือว่าขนแมวเสี้ยนขนแมวอะไรนะครับ สือเนี่ย เป็นสันตั้ง จะเห็นเลยว่าเป็นสันขึ้นมานะครับ นะครับ ผมจะพยายามโฟกัสให้ดู นะ อืม นะครับ เป็นสันเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีเนื้อเกินไม่มีอะไรนะครับ ขอบเป็นสันตั้งเหมือนกันนะครับ อ่ามาดูโค้ด ยันวพระพุทธเจ้า หนุมานอ่าทีนี้มาดู ยันปั๊ม ใต้องค์หลวงพ่อนะฮะความลึกนะฮะความชัด ของการปั๊มลงไปนะครับมี ร่องรอยวงเดือน ขอบ ที่ยันเห็นไหมครับเห็นชัดเจนแล้วก็นี้นะครับ สำคัญเลยครับขีดคมๆตรงนี้นะครับ ยาวทะลุ นะ ปลายจีวรอันนี้มานะครับ อ่า โอเค แล้วเราจะเห็นนี่นะ กระแสของ เอ่อ กระแสของโลหะนะครับเห็นไหมกระแสโลหะที่เหรียญ ที่ขึ้นที่เหรียญเนี่ย แสงโลหะ ที่มีการ หล่อหลอมผสม เข้าไปนะครับ แล้วก็โดยจะสังเกตนะครับว่า เนี่ย ผิวสีของเหรียญเนี่ยจะไม่ได้ ไม่ได้ดำเข้มนะครับจะเป็นออกใน โทน สีออกน้ำตาลน้ำตาลเข้มนะครับ อันนี้เรามาดูด้านหลัง นะครับ ด้านหลังเนี่ย ไม่มีเนื้อเกินนะครับตรงนี้ นะครับไม่มีเนื้อเกินยันคมชัด ขอบ เนี่ย ตั้งเป็นสันนะครับไม่ล้ม หู นะ ไม่มีเจาะซ้อน นะครับ ดู ตัวตัด ขอบเหรียญ ตัดของเหรียญนะครับเนี่ย ตัดมาไม่สุดนะครับจะมี รอยฉีกนะครับ แต่คือที่ผมบอกนี่คือนี่ฮะ slope ตรงนี้นะครับ นะ ต้อง slope แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยนะครับ slope จะใหญ่กว้างนะครับ แล้วก็เรียบเรียบเรียบ slope ตัดไปน่าจะประมาณ สามสิบองศาอย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะ แบบนี้เลยนะครับ แต่มาอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงฮะ slope จะน้อย แต่ก็ยังเห็นก็มีนะครับ แต่คลิปก่อนมันก็จะมีมีเหรียญที่ slope เนี่ย พอๆกันทั้งสองฝั่งก็มีนะครับแต่ว่า slope เนี่ยจะต้องตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวตัดเห็นไหมครับ ตัดไม่สุด นะ นี่นะครับนี่ก็มาตรง ด้านล่างแล้วนะครับ ของเหรียญละ โอเคนะครับ หลักๆก็นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ดูให้ว่าเป็นโค้ดแบบนี้นะครับ โค้ดหนุมานและโค้ดยันพุทธเจ้าแบบนี้โค้ดปั๊มแบบนี้นะครับ มีเส้นคมๆแบบนี้นะครับด้านหน้านะครับ เบื้องต้น ด้านหลังก็ขอบตั้งๆไม่มีเนื้อเกินนะครับ หูเหรียญไม่มีเจาะซ้อนนะครับ ผิวเรียบตึง แล้วก็ตัวตัด อย่างที่บอกนะครับตัวตัดก็ เป็นแบบนี้นะครับที่ให้ให้ชมไปนะครับ โอเค ทีนี้อ่ะ เรามาดู เหรียญ ไม่แท้มั่งนะครับ ผมขอเอางี้ เหรียญไม่แท้ ที่อันนี้ ดูเบื้องต้นอันแรกเลยฮะ โค้ด ไม่เหมือนกัน หรืออันนี้ที่ผมเคย นิยามไว้ว่าอันนี้คือ โค้ดกลาง นะครับโค้ดกลาง หนุมานเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะ ยันพระพุทธเจ้าแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ ยันปั๊มนะครับมีจุดตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ในเนื้อ นวะ นะครับ เขาบอกเป็นเนื้อนวะนะครับอ่าดูผิว ดูเนื้อนะครับ เห็นไหมมี เนื้อเกินเหมือนกันเลยที่จุด ตัวสุนะครับต้องเลขหก ข้างหน้าเลขหกมานะครับ แต่ผมยังไม่เคยเห็นเนื้อที่ทำ เลียนแบบมา เนื้อนวะนี้เป็น โค้ด โค้ดใหญ่นะครับ ที่เป็นโค้ดใหญ่เนี่ยก็จะจะที่ ที่ผมมีหรือผ่านตาผมนี่ก็จะเห็นแต่เป็น เนื้อทองเหลืองเนื้ออัลปาก้าเนื้อทองแดงสามเนื้อนี้นะครับ แต่ในโค้ด กลางเนี่ย มีทุกเนื้อนะครับ อันนี้ผมก็เลย เอาเนื้อ นวะนะครับในโค้ดกลางเนี่ยมาให้ดูนะครับ แล้วก็อย่างผมบอกนะครับ มาดูเดี๋ยวผมซูมให้ก่อน มาดู หน้าหลวงพ่อ เห็นไหมครับ ก็ พยายามจะ ทำให้คมชัดนะครับแต่ทีนี้ก็เราจะเห็นว่าบางทีมันก็ ถ้าเราจะเห็นเหรียญแท้จริงเนี่ยพอมาดูอันนี้อันนี้จะเบลอร์นะครับ อ่า เม็ดตาก็ฮะ ก็มีเหมือนเม็ดเม็ดขึ้นมาแต่ก็เหมือนกระตื้นนะครับไม่ลึกเหมือนกับ ของแท้เมื่อกี้นะครับแล้วก็ ต่อมา เรามาดู ตัวหนังสือนะ ตัวหนังสือ ไม่เป็นนั่นนะครับเห็นไหม มีบ้างแต่ว่าไม่คมชัดไม่ได้เป็น สัน ไม่คมเหมือนกับ โคดเล็กเหรียญแท้เมื่อกี้นะครับนะฮะ สังเกตดูตัวหนังสือเห็นไหมครับ เทียบกันจะเห็นชัดเลยนะครับ ความสวยงามนี่ต่างกันเลย นะครับ แล้วก็ อันหนึ่งคือยันปั๊มอ่ายันปั๊ม อ่า ยันปั๊มอ่าดูว่าทำมาก็ อ่า ดูลึกดีนะครับแต่ว่า ไอ้ร่องรอยของวงเดือนหรือขอบอะไรต่างๆเนี่ยพอเรามาส่องแล้วเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยชัดนะครับ นะยิ่งเอ่อ ขีดคมๆเห็นไหมครับ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ในการถอดซิลิโคนออกมานะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น ความคิดเห็น วิจารณญาณของผมนะครับ ท่านใดจะเชื่อไม่เชื่อหรือเห็นต่างออกไปก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ อันนี้ด้านหลัง ผมบอกครับด้านหลังมาพลิกอันนี้มาเจอก็เหมือนกันแทบจะไม่ว่าโค้ด กลางโค้ดใหญ่นะครับ เหมือนกันตรงนี้มีเนี่ย ทั้งสองโค้ดมีเหมือนกันหมด นะครับ แต่ขอบทำออกมาตั้งดี นะครับ แต่หูนี้จะ ดู แปลกๆไปฮะดูเจาะแบบ เป็นวงรีรีนะครับ เหมือนเจาะวงรี นะครับ ส่วน ตัดนะครับ อันนี้ถ้าไม่ต้องลงกล้องเลยให้เห็นเลยว่าเนี่ยฮะ ไม่ไม่ไม่ slope นี่มันแทบไม่นั่นเลยนะ เป็นโค้งๆน้อยมากแล้วก็ตัดแบบ สุดไปเลยนะครับ เนี่ยฝั่งนี้เหมือนกัน นะ นี่ครับ ต่างกันเลย นะครับอ่าอันนี้ก็ โคดกลาง นวะ ไปแล้วนะครับ เขาเรียกโคดกลางนวะแล้วกัน อ่า อันนี้มีอีกนะครับ โคดกลาง อีกแบบหนึ่งนะครับเนื้อนวะเหมือนกันนะครับ นะฮะเนี่ยฮะ เนื้อจะออกเหมือนกับ ออก เงินเงินเขียวเขียวฟ้าฟ้านะฮะ อันนี้ก็เป็นโคดกลาง โคดเหมือนกันลักษณะเดียวกัน นะ ยันมากุพระเจ้านะครับ อ่าไว้ให้ดูอ่าผมขยายซูมให้ดู นะ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือนี่แบบใหญ่ๆ เบอร์เบอร์ นะครับ ไม่คมชัด ไม่เล็กคม เป็นแท่งนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อ นี่ฮะ เม็ดตาใหญ่ นะครับ ดูฮะ เบอร์เบอร์ใหญ่ๆ อ่าแต่นี้ครับ โค้ด ไม่ใช่โค้ดปั๊มนะครับ เป็น โค้ดตอก อ่า นี่ครับตอกลงไปครับ อืม นะฮะ อืม อันนี้มาดูด้านหลัง อ่าฮะเจออีกแล้วฮะ เจอเนื้อเกินตรงนี้เลยครับ อืม มี แทบจะทุกเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญ เหรียญปลอมหรือเหรียญเก๊นะครับ ผมบอกเลยอันนี้ขอบเห็นไหมครับขอบนี่เห็นเลยว่า ล้มไปแล้วครับ ขอบไม่เป็นขอบเลยฮะ ถอดออกมาไม่ดีนะครับ หูเหรียญนะครับ แล้วก็ ตัวตัด นะครับตัดสุด ตัดสุดไปเลย นะ สโลปครับถ้าไม่มีเลย น้อยมาก สองเหรียญนี้ นะครับ เตรียมบอกว่า ไม่แท้นะครับ พี่พี่เป็นทุกท่านก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับ ผมได้นำเหรียญแท้มาให้ดูแล้วแล้วก็เหรียญที่ทำเลียนแบบมาให้ดูนะครับ ก็ลองพิจารณาดูกันนะครับว่า จะเล่นหาสะสม กันในแบบไหน จริงๆก็มันก็ไม่ได้ยากนะครับ จริงๆเนี่ยเขาก็แบบ มองดู เราก็เห็นอยู่ง่ายๆละยากแบบว่าเนี่ย ก่อนอื่นเลยคือ โค้ดเล็กก่อนเลยนะครับไม่ต้องอะไรมากดูก่อนเลยว่าโค้ดเล็กหรือเปล่า โค้ดเล็กเสร็จค่อยไป ดูตาม จุดความคมของตัวหนังสือ นะครับ ของ เอ่อยันปั๊มด้านล่างหลวงพ่อนะครับขีดคมๆนะครับ ด้านหลังก็ขอบนะครับ ตั้งหรือเปล่าไม่ล้มนะครับไม่มีเนื้อเกินตรงขอบยันนะครับ อืม แค่นี้ก็ผมว่าก็ก็โอเคแล้วนะครับ ในการ พิจารณานะครับ โอเคก็สมควรแก่เวลานะครับ งั้นวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อน ก็ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ สับตะไคร้ติดตามนะครับ เพราะว่า ก็ยังมีเนื้อที่ยังไม่ได้ทำ อีกนะครับก็จะมี เนื้อตะกั่ว นะครับซึ่งสร้างแค่หนึ่งร้อยแปดเหรียญนะครับ แล้วก็ยังมี เนื้อลับ อ่าผมผมจะพูดว่าเนื้อลับมันจะมีที่ ไม่ได้อยู่ในโบชัว แล้วก็มี โค้ดกรรมการ อ่าเดี๋ยวผมจะมา ชี้ให้ดูอ่าโค้ดกรรมการนะครับอันไหนแบบไหนเป็นไง นะครับก็คอยติดตาม รับชมกันใน คลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ ขอกราบสวัสดีครับ โชคดีมีชัยทุกท่าน